อ่า เด็กๆฟังครูนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่เราไม่ได้เรียนนะคะ แบบในรูปแบบของออนไลน์ แต่สิ่งที่ให้ตามคืองาน ซึ่งในรายวิชาต่างๆเนี่ย เมื่อวานที่ครูส่งให้มีคณิตศาสตร์ อ่า ศิลปะ แล้วก็สังคม ถูกไหมคะ แล้วในของวิทย์ของครูที่ครูส่งรายชื่อไปก่อนหน้าเนี้ย ให้เด็กๆตามงานให้เป็นปัจจุบันด้วย แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีการ อ่า ทำแบบทดสอบหลังเรียนน่ะ หนูจะเข้าไปเรียนหน่วยที่สองไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้เข้าไปจัดการให้เรียบร้อย ส่วนภาษาอังกฤษของทีบอยที่ยังไม่ได้สอบอะ ระบบเปิดแล้ว ครูคุยกับครูที่เขารับผิดชอบ ให้เขาเปิดให้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้สอบของทีบอย ยูนิตที่หนึ่ง ให้เข้าไปสอบเลย เข้าใจเปล่า ทีบอย ของยูนิตที่หนึ่งอะ ไปสอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานครูคุยกับคุณครูเขาให้แล้ว เขาน่าจะเปิดให้แล้วแหละ แต่ถ้าเขายังไม่เปิดให้ช่วยแจ้งครูอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหมลูก อ่า ก็ภาษาจีน มันเยอะมากที่ไม่ส่ง คือยังไง ทำไม่ได้ หรือไม่เข้าใจ หรือว่า คือครูก็เข้าใจอะ เราไม่ใช่เด็กโรงเรียนเก่าอะ คือไม่ใช่เด็กที่เนี่ย บางทีภาษาจีนหนูไม่ได้เรียนมาจากที่เก่าอย่างเงี้ย พอหนูไม่ได้เรียนมาจากที่เก่ามันบางทีมันยากอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็คือให้ถามครูเขา หรือว่าถ้ามันสุดความสามารถแล้ว มันในกลุ่มงานน่ะ มันมี มันมีให้ส่งงาน มันก็มีคนที่ส่งก่อนหน้า เราก็ดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางของคนที่เขาส่งก่อนหน้าดิ ไม่ใช่ไม่ส่งเลย บางคนมีอยู่ห้างานอย่างเงี้ย หนูเล่นไม่ส่งเลยสักงานหนึ่งเงี้ย แล้วหนูจะเอาคะแนนตรงไหนอะลูก ห้องเราเป็นห้องเดียวเลยที่แบบว่าให้ความร่วมมือในการเรียนดีมากเลยนะ ครูเขาชม แต่พอถึงส่งงานไม่ส่งงานอะ วิชาภาษาจีน ครูไม่เข้าใจว่ามัน มันไม่รู้เรื่องหรือว่ามันทำไม่ได้หรือมันยังไง เข้าใจเปล่า เพราะนั้นจัดการให้เรียบร้อย พยักหน้า พยักหน้าคือเข้าใจ แล้วจะไปจัดการ หรือว่าพยักหน้าไปอย่างงั้นไง พยัก ก็แบบว่า เออ จัดการด้วยนะ นะคะ ถ้าไม่จัดการไม่ได้นะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจลูก เออ แล้วที่สำคัญเลยก็คือตอนเนี้ยมันก็อยู่ในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า น่ะนะ ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย จังหวัดเรามันติดเยอะมาก ไม่ต้องออกไปไหน อย่างเด็กที่โรงเรียนน่ะ เขาก็เป็นแล้วนะ ก็หลายคนละ ใช่ ไม่ใช่แค่ หนึ่งทับสอง เป็นสาเหตุเพราะว่าติดจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เป็นห้องเราที่เกิดเหตุการณ์อย่างงั้นนะคะ แล้วก็ สอง ถึงวันที่ หก อะ มีการสอบ เก็บคะแนน แต่มันจะสอบแบบวันเว้นวัน วันไหนที่ไม่ได้สอบ ก็เรียนตามปกติ เข้าใจยัง ที่สอบ ก็คือเข้าสอบตามปกติ งงหรือไม่งงเนี่ย มันจะสอบวัน ที่วันเว้นวันน่ะ ก็คือวันที่ วันไหนที่ไม่ได้สอบอะ คือเข้าเรียนตามปกติ ครูเขาอาจจะทบทวนเนื้อหา ทบทวนอะไรให้ เพราะมันไม่สามารถจัดสอบพร้อมกันได้อยู่แล้ว มันใช้ลายเส้นโรงเรียน เพราะว่ามันต้องซูม ต้อง มันต้องมีคนน่ะ ที่เขานั่งเฝ้าแกสอบอะ เนี่ยนั่งมองแบบเนี้ย เนี่ย ใครดุ๊กดิ๊ก ใครอะไรอย่างงี้ แล้วข้อสอบอะมัน ข้อนะ ไม่ใช่ไปลอกกันนะ มันลอกกันไม่ได้นะเว้ย มัน random มัน มันสลับข้อกันแบบมั่วไปหมดเลยนะ แต่คือมันมี มันมีเหมือนกันหมดแหละ แต่มันสลับข้อกัน ถ้าแกมัวจะ จะ จะถามกันอย่างเงี้ย พูดถึงถ้าเกิดจะถามอย่างเงี้ย คือมันหมดเวลาอะ ถ้าหมดเวลาคือทำข้อสอบไม่ทัน ก็คือไม่ทันเลยนะ ระบบมันคำนวณให้หมดเลยว่า หกสิบ ข้อใช้เวลากี่นาที อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่า เออ แบบว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก มีเวลาต้อง หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ใช่นะ ในตัวข้อสอบ หนึ่ง วิชา อ่า หนึ่ง ฉบับเนี่ย มันมีรวมกันหลายวิชา เข้าใจเปล่า? อืม เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไอ้วีรพลบอกว่าแก้มขอลอกข้อนี้หน่อย แก้มบอกว่าวีรพลข้อนี้ตอบอะไร มันไม่ใช่นะ มันไม่มีเวลาให้แกตัดสินใจกันเลยนะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ แล้วก็ ตอนเวลาเขาสอบแบบปิดกล้องปิดไมค์แบบนี้ไม่ได้นะ ทุกคนเลยนะ เออ ธินกิจอย่างเงี้ย ธนวัฒน์อย่างเงี้ย เปิดกล้องเปิดไมค์ แล้ววันนี้ขอเปลี่ยนเวลาโฮมรูม เอาโฮมรูมเวลาไหน เอาเร็วหน่อยก็ได้ สักกี่โมงดี บ่ายโมงตรงไหม เมื่อวานได้เข้าเรียนครูวิชาไหนบ้างไหม เข้าวิชาอะไรบ้าง ครูเขาให้เข้าเพื่อไปเช็คงานใช่เปล่า แล้วก็ให้ออกได้เลยใช่ไหม เออ วันนี้ก็เดิมเข้าไปดู เข้าไปเช็คงานก่อน อ่ะ ก่อนอื่นนะวิทย์อะวิทย์อะ ถ้าวันนี้นะไม่ได้นะ หรือว่าไม่ส่งงานอะไรไม่มีกระเตื้องนะ ส่งในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองแล้วนะ จะไม่ส่งแค่กลุ่มไลน์วิทย์อย่างเดียวแล้วนะ เออ โอเค งั้นเตรียมตัวไปตามงาน โฮมรูมอีกทีบ่ายโมงตรงนะ บอกเพื่อนด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ไป